การฝึกจิตให้สงบนิ่มก็ จะทำได้ยาก ขึ้น อย่างวันนี้เราสมาทานศีลนี่ก็ ได้ยินเสียงชัดเจน เราตั้งใจที่จะมีศีลห้าในวันพระเนี่ย แล้วบางคนมีกำลัง ก็จะเป็นศีลแปดศีลอุโบสถ นะกำลังของศีลนี่ ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดซึ่ง สมาธิ สมาธิตั้งมั่นอยู่ในศีล เราเห็นอานิสงส์ของศีล ว่ามีมากมาย ที่พระพุทธเจ้าพรรณนาเรื่องของศีลเนี่ย ศีลนี้ย่อมจะ มีกลิ่นหอมที่ทวนลมไปได้ อย่างนี้เป็นต้น รักษาศีลห้าได้ดี ไม่มีศีลแปดเพิ่มขึ้น แล้วเกิดขึ้นมาในภพชาติใดก็จะมีอวัยวะ ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ มีความสวยงามร่างกายแข็งแรง มีทรัพย์ทั้งภายนอกและก็ภายในเพราะศีลนี้เป็นอริยทรัพย์ เมื่อมีทรัพย์ภายในมาแล้ว เราก็สามารถที่รักษาทรัพย์ภายนอกได้ เห็นไหมว่าบุคคลที่ไม่มีศีล ไปทุจริต หรือว่าฉ้อราษฎร์บังหลวง ถึงจะมีทองคำ เป็นถึง800 กิโล ในที่สุดก็รักษาไม่ได้ ทรัพย์ที่มีอยู่ก็หมดไป ชื่อเสียงทั้งหลายที่สะสมไว้ก็หมดไปด้วย นี่เฉพาะข้อเดียวเรื่องของอทินนาทาน อย่างนี้เป็นต้นมีความเสียหายทั้งหมดทุกข้อเลย นี่ถ้าเรา มีศีล รักษากายวาจาของเราได้อันนี้มันยอดเยี่ยมมากในโลกนี้ ยิ่งการฝึกสมาธิ ทำกรรมฐานรู้ลมหายใจเข้าออกพยายาม ให้จิตอยู่ในปัจจุบันให้ได้ ซึ่งก็ใช้เวลา ในบางวันแล้วก็ จิตสงบได้บางวันก็ไม่ได้ ก็อย่าไปท้อแท้ อย่าไปท้อถอย นะ สู้ต่อไป วันหนึ่งสมาธิมันค่อยๆดีขึ้น จากที่เรานั่งไม่ได้เลย5 นาทีก็นั่งไม่ได้มันมีแต่ความร้อนไปหมด ในใจ ต่อมาแล้วก็นั่งได้นั่งได้นาน50 นาทีก็ได้ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ หลายชั่วโมงก็ได้ ก็สงบขึ้นบ้างเล็กน้อย แต่นั่งได้ ต่อมาพัฒนาขึ้นก็จะนั่งสมาธิได้นานขึ้นด้วยสงบมากขึ้นด้วย แล้วต่อมาก็อาจจะนั่งไม่ได้ต้องนานหน่อยแหละแค่ครึ่งชั่วโมง นะจิตก็เริ่มสบายขึ้นมามือหายไปเท้าหายไปกายเบาขึ้นมา ความรู้สึกร่างกายมันหายไปครึ่งหนึ่งอะ รู้สึกสบายขึ้น ยังมีตัวตนอยู่อีกครึ่งหนึ่ง ตามสมาธิต่อไปอีก ต่อมามันค่อยๆว่างโล่งไปอีก กายมันรู้สึกไม่มีร่างกายแล้วมันเบา ทำสมาธิต่อไปอีกกายมันเหมือนกับ ไม่มีกายเลยเหมือนเรานั่งอยู่กลางอากาศ ความรู้สึกของจิต เกิดช่วงนี้จิตของเรา มีความสงบ มันจิตมีความสงบเนี่ย เราจะเห็นความสุขอันเกิดจากสมาธิ เกิดขึ้นมา ไม่มีความโกรธไม่มีความพยาบาทไม่มีอะไรที่จะกัดกุมในจิตใจ น้อยรัดในจิตใจเลย ในช่วงนี้ ถึงแม้จะมีกิเลสอยู่ ก็ตาม แต่ช่วงนี้จิตของเรา สงบ นะ สงบจิต แต่ยังไม่สงบกิเลสก็ยังมีความสุขขนาดนี้ เมื่อเราได้พิจารณาเห็นกายนี่แหละที่ เรารักเรายึดเราถืออยู่ และเข้าใจขึ้นมาบ้างว่า มันไม่น่าจะใช่เรานะ จิตเริ่มมีปัญญาขึ้นมาเล็กน้อยมันก็ ว่างจิตใจก็ว่างขึ้นสงบขึ้นมา เมื่อเราเห็นผลของการปฏิบัติอย่างนี้อย่างลึกซึ้งเนี่ยศรัทธา ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันก็แน่นแฟ้นขึ้น ศรัทธาในพระพุทธเจ้ามันก็แน่นขึ้นพระธรรมพระสงฆ์แน่นขึ้นมาในใจ น้อมใจเราจะปฏิบัติตาม เหมือนพวกเราทุกท่านนั่นแหละ ก็มีศรัทธาในเบื้องต้นคือการให้ทานนั่นแหละ และสมาทานศีล นี่เราปฏิบัตินบูชาพระพุทธเจ้าเลยนะเนี่ย พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่ ง่ายๆเลยมีอานิสงส์มาก เมื่อเราเชื่อมั่นถึงการให้ทานก็มีอานิสงส์มาก ทานภายนอกทานภายในให้อภัยทานยิ่งมีอานิสงส์มากขึ้นไปอีก บางคนก็จะมีกำลังที่มีมากขึ้นที่ท่านว่าการบริจาคร่างกายให้เป็นทานนะ อันนี้ มันมีเข้มข้นเหมือนกันนะไม่ธรรมดา มันมีเรื่องราวที่คนชื่อเบนซ์เนี่ยกับคนชื่อซูซานเนี่ย เขาก็พบกันโดยบังเอิญที่ส่งลูกไปโรงเรียนอนุบาลเนี่ย เมื่อ20 กว่าปีที่แล้วนั่นน่ะนี่เขาก็มีมิตรภาพรู้จักกัน เป็น10 ปีระหว่างเด็กระหว่างครอบครัวเนี่ย แต่วันหนึ่งซูซานเนี่ยก็ มีเจ็บป่วยขึ้นมา เพราะอะไรเพราะว่าไตของเธอ มีปัญหาละ ไม่สบาย การทำงานของไตเธอล้มเหลว คราวนี้ คุณเบนนี่ เขาก็มี ความเมตตา มีความรัก พอเห็นซูซานเนี่ยเขามีน้ำหนักที่ลดลงนะสุขภาพร่างกายก็ไม่ดีเลยเพราะความผูกพันความรักความเมตตาต่อกันมันมีมาก ในขณะที่ในครอบครัวของ ซูซานเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะ ได้รับอนุญาตให้บริจาคไตได้เลย ทำให้เบนนี่เกิดความรู้สึกตัดสินใจ อย่างแข็งแกร่งด้วยอย่างความเมตตาด้วย ที่จะบริจาคไตข้างหนึ่งเนี่ยให้กับสุสาน ทำการปลูกถ่ายไตไป เขาก็ได้ปรึกษาความคิดนี้เนี่ยกับภรรยา แต่ต่อมาเขาก็เลยเรียนรู้เรื่องว่าการให้ไตไปสักข้างหนึ่งนี่ ชีวิตก็ยังอยู่ได้ถ้าเรา ระวังสุขภาพให้ดี เพราะว่าอะไรเพราะลูกชายคนโตของเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของลูกชายของสุสานด้วย นี่ทั้งคู่ก็เลยมอบของขวัญที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิต ให้กับสุสาน นี่ถึงแม้ว่าอาจจะอยู่คนละครอบครัวกันแต่ความรักที่มีต่อกันความเมตตากัน ลึกซึ้งเหมือนกัน นี่เป็นการให้ที่ทำได้ยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะที่เราเรียกว่าอุปบารมีการบริจาคอวัยวะ คราวนี้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นเราก็ย้อนกลับมาถึงเป็นมาการให้ทานธรรมดา เราก็เต็มใจให้ เต็มใจเสียสละ เมื่อเราทำไปบ่อยๆเข้าเนี่ย มีอานิสงส์ยังไง จะมีอานิสงส์ว่าในชีวิตของเรา เรามีทรัพย์สมบัติมาก เราจะทำอะไร ให้เกิดประโยชน์ เราจะได้ข้อสรุปว่าเราจะทำทาน เราเห็นอานิสงส์แห่งการให้แล้ว ถึงจะมีมากเราก็จะทำทาน เราไม่ต้องการทรัพย์อะไรที่จะสะสมเอาไว้ในโลกนี้ เมื่อจิตเราจะอยู่ระดับนี้มันจะเป็นระดับที่เข้มข้นในการภาวนาขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ไม่ขวนขวายหาทรัพย์อะไรมากมายแต่ขวนขวายหาทรัพย์ภายในคือการฝึกจิตให้สงบ ในเมื่อฝึกจิตให้สงบได้ดีขึ้นนั่นแหละ ตามขั้นตอนที่เราฝึกกันมาคือมีสติอยู่ปัจจุบันพยายามไม่คิดนึกไปอดีตอนาคต นั่งสมาธิทุกวัน วันละ2เวลาครั้งละ ชั่วโมงหนึ่งหรือ45นาที เมื่อเราทำงานเหน็ดเหนื่อยมาแล้วถ้าเราได้นั่งสมาธิและจิตสงบได้มันจะเบาสบายมาก เหมือนกับเรา รีเซ็ตร่างกายใหม่มันจะมีการพักผ่อนไปในตัวนั่นแหละ อย่างนี้เป็นต้น กายเบาจิตเบาเราก็เห็นคุณค่าของการฝึกสมาธินี่ก่อนเนี่ย ถ้าเราไม่เห็นประโยชน์ของสมาธิก็ฝึกได้ยาก ในระหว่างวันก็มีสติมากๆไม่ใจฟุ้งซ่าน และยิ่งเดี๋ยวนี้เรามีข้อมูลข่าวสารในโลกนี้มากมายถ้าเรารับรู้มามาก ถ้าเราเอาขยะหรือเป็นอารมณ์ที่เป็นขยะเอามาไว้ในใจเรา การฝึก สมาธิให้สงบมันทำได้ยากขึ้น ต้องรับรู้น้อยๆเอาเท่าที่เป็นประโยชน์ก็พอ นะเรื่องคนบ้านโน้นเรื่องคนที่นั่นเรื่องคนประเทศโน้น มันมีมากมายเดี๋ยวนี้เขาก็ลงในสื่อกัน สื่อโซเชียลเราไปเรียนรู้ไป ศึกษาทั้งหมดเราฟุ้งซ่านมาก ไม่สงบเรามานั่งสมาธิอารมณ์ก็ตามเรามาอีก นี่เป็นการขัดขวางสมาธิเราด้วยนี่ต้องระวังให้มากทีเดียวในโลกแห่งการเจริญทางวัตถุในปัจจุบันเนี่ย มันก็จะมาเป็นอุปสรรคในการฝึกจิตของเรา เมื่อเรารับรู้น้อยๆพยายามมีสติมากๆสมาธิตั้งมั่นเราก็เห็นประโยชน์ ของการฝึกสติสมาธิละ ว่ามันมีความสุขมากเสียเหลือเกินไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรเลยเพียงแต่เราหยุดคิด หยุดนึกหยุดปรุงหยุดแต่งเท่านั้นเองนะมันก็สงบดีสบาย จิตสงบตัวนี้แหละทำให้เรารู้ได้แล้วมีปัญญาขึ้นมาได้ แม้ว่าเราอายุแค่เพียง7 ขวบเราก็เห็นธรรมได้ เพราะว่า7 ขวบเป็นเพียงอายุ ที่ร่างกายสมองสมบูรณ์แล้ว เราอายุ70 60 50สมองเราก็สมบูรณ์แล้วเหมือนกันนะ แต่ตัวสติสมาธิไม่ได้ตั้งมั่นนะ ปัญญาเห็นธรรมก็ยังไม่เห็น แต่พระแม่วิสาขาแม้เป็นเด็ก7 ขวบ แต่สมาธิทรงตัว แนบแน่นได้ดี ร่างกายสมองก็สมบูรณ์ ได้ฟังธรรมพิจารณาก็เป็นพระโสดาบันแล้ว ในสมัยพุทธกาลเด็กอายุ15 16ก็บรรลุพระโสดาบันก็จำนวนมาก เพราะอะไรเพราะว่าบารมีที่สร้างมาแล้ว ในเรื่องของทานศีลนั่นเอง นั่นการภาวนา จนจิตสงบมาแล้วเรียนรู้มาได้ระดับที่มัน เข้าใจอย่างแจ่มชัดนะ อย่างพวกเราได้ฝึกกันในชาตินี้นะ มีบุญบารมีก็อาจจะได้เข้าใจ เห็นนามเห็นรูป แตกสลายไม่ใช่ตัวเราจริงๆกันในชาตินี้ หรือมีนิสัยปัจจัยไปข้างหน้า ในวันข้างหน้าเดือนหน้าปีหน้าหรือชาติหน้า เราก็จะเห็น การปฏิบัติตามทุกครั้งที่เรามีสติเราเข้าใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกครั้งไป เราก็ควรภูมิใจว่าเรานี่กำลังเข้าใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะ เข้าใกล้ในความบริสุทธิ์ของท่านแล้ว เราก็สร้างกำลังใจของเราไว้ ให้ฝึกจิตฝึกใจของเราให้ดีให้ตั้งใจเถอะ เราเดินทางมาใกล้ๆเนี่ยด้วยศรัทธานะ อย่างเช่นวันนี้เรารับประทานอาหารก็ฝึกง่ายๆมีสติ ในการรับประทานอาหาร เคี้ยวก็มีสติกลืนก็มีสติเราก็ไม่พูดกัน เราจะดูว่าเราทานไปกี่คำ อาหารนี้มีอันตรายต่อเราไหม พิจารณาไปด้วยทำจิตให้สงบไปด้วยนี่ก็เป็นการภาวนาแล้ว จากวัดกลับไปบ้านอีกเอาสวดอิติปิโส ได้กี่จบก็เป็นการภาวนาละทั้งไปทั้งมาทั้งอยู่ที่วัดก็บุญได้ตลอดเลย นี่บุญเกิดจากการภาวนา ซึ่งเราก็ต้องตั้งใจ นะต้องตั้งใจ ไม่สนใจในเรื่องอื่นใดนะสนใจเรื่องจิตใจของเรานี่แหละ จิตสงบนี่สู่ปัญญาขึ้นมาปัญญาก็ทำให้เราศีลของเราดีขึ้นสมาธิตั้งมั่นขึ้น ถ้าขอให้พยายาม แม้ว่าเราไม่ได้ถึงกับ บริจาคทานในขั้นอุปบารมีก็ตามนะ แต่เราก็เต็มใจที่จะทำบุญทำทาน รักษาศีล สละอารมณ์ทั้งหลายในใจไปทำสมาธิให้มันได้ ให้อิ่มใจสุขใจให้เกิดปัญญานะให้ตั้งใจทุกๆท่านเจริญพร